ธี่หยด3 teaser สุดท้ายไปดูกันดีกว่าไปกดเลย
เมื่อ 80 ปีที่แล้ว หมู่บ้านของเราเคยถูกผีร้ายออกอาละวาด พวกเราเรียกมันว่าต้า เด็กสาวในหมู่บ้านถูกมันฆ่าตายหมด มันจะมาพร้อมกับเสียงสวดแห่งความตายถ้าคนสวดจะเป็นการปลุกผี
มีอีกหมู่บ้านหนึ่งเหรอ
แต่ถ้าผีสวดจะสะกดให้คนหลับไหล
โอ้โหมันแน่ภาคนี้
พวกสูเป็นใคร จะเข้าไปที่นั่นทำไม
มาครบเลย
พวกเรามาตามหาคน
บ่องสะดดเรียงเป็นป่ามรณะ เต็มไปด้วยอาถรรพ์ลี้ลับพวกผีป่าเขาฆ่าพวกสูตายตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าไปเหยียบที่นั่น
มาครบเลยพี่น้อง
น้องสาวผมอยู่ในอันตราย ต่อให้นรกรออยู่ข้างหน้า
น่าดูมาก
ยังไงพวกผมก็จะพาน้องผมกลับบ้านให้ได้
อ้าวโอ้โหโดนดึงลงน้ำเหรอโอ้โหภาพนี้สุดๆอ่ะ
พี่สมรทำอะไรมันไม่ได้เลยเหรอ
หัวเลย
คาถาอาคมและเครื่องรางชนิดอื่นใช้ไม่ได้ผลกับที่นี่
พวกข้าบอกถูกแล้วใช่ไหมสูกำลังท้าทายอำนาจผีป่า
มีนายพรานด้วยมีเจ้าถิ่น
นั่นคือกระพวนเงิน มันจะส่งเสียงเตือนเมื่อมีภัยมาถึงตัว
กระพูนนี่ศักดิ์สิทธิ์แน่
เยี่ยมก่อน
เดี๋ยวนะมีนายพรานแบบนี้แบบคาราบาลาไม่เอานะออกมาดีกว่าเยอะ
เอ็งมันเป็นใครนะทำไมมึงถึงบูชามันนะ
ใครจะเป็นหรือตายข้าไม่สนข้าจะต้องปกป้องดินแดนของธรรมเนียมของข้า
มีแต่คนจิตแข็งอย่างเองเท่านั้นนะที่จะปราบพวกมนุษย์ที่สร้างได้
เดือดเลยภาคนี้ ถูกก้านคอไป
พลาดไม่ได้นะ
พี่ณเดชน์เราโอ้ซิกแพคมาเลย
กูกลับมาแล้วนะ ไอ้เฮียยักษ์
กลับมาดูซิกแพคพี่ยักษ์เราเปล่าวะ <laughs> อย่างล่ำอ่ะจัดเลยโอ้โหตายแล้วน้องสาวคนเล็กผม
ลูกเจ้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
ไหวไหมเนี่
เนื้อหวานแบบนี้
ย
ยี่ขอนะเจ้
ยี่ผมโอ้วันที่1นี้แล้วผมว่าสุดๆอ่ะธี่หยด3เจอกัน